ผู้จัดการครับ
แต่ผู้จัดการทำแบบนี้มันไม่ถูกนะคะ เราสองคนมีพ่อแม่แล้วก็มีลูกที่ต้องเลี้ยงดูนะคะ
ทำไม ฉันจะเอาเงินไม่กี่พันไปซื้อกระเป๋าไม่ได้หรือไง
พี่เขาไปบอกเขาหน่อย ไปบอกเขาหน่อยว่าเราถูกผู้จัดการหักเงินนะพี่
ถ้าไปบอกเขาแล้ว แล้วเขาไม่ให้ล่ะ
แต่พี่จะปล่อยให้เขาหักเงินเราแบบนี้หรอเงินเดือนเราเก้าพันแต่เราได้มาแค่สามพันเองนะ พี่ไปบอกเขาหน่อยสิแล้วจะให้เราทำยังไง
ที่โรงงานเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ
คืออย่างนี้ค่ะ เราสองคนเป็นพนักงานทำความสะอาดของโรงงานนี้ แต่ว่า
นี่ นี่เงินเดือนของพวกเธอ นี่ของเธอ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนนี่ของเธอ
ขอบคุณครับ
ฉันไปละ
เดี๋ยวค่ะผู้จัดการ ผู้จัดการให้เงินเดือนเราผิดหรือเปล่าคะ เงินเดือนพวกเรา เดือนละเก้าพันนะคะทำไมจ่ายให้แค่สามพันล่ะคะ
ทำไม ฉันจะเอาเงินไม่กี่พันไปซื้อกระเป๋าไม่ได้หรือไง
แต่ผู้จัดการทำแบบนี้มันไม่ถูกนะคะ เราสองคนมีพ่อแม่แล้วก็มีลูกที่ต้องเลี้ยงดูนะคะ
ใช่ครับผู้จัดการ ตอนนี้ลูกผมไม่สบาย ต้องการใช้เงินนี้ไปรักษา ผู้จัดการอย่าหักเลยนะครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันน่ะ ทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็ออกไป
ผู้จัดการครับ ผมขอร้องแหละครับ อย่าหักเงินเดือนของพวกเราเลยครับ
นะคะ อย่าทำกับเราแบบนี้เลยนะคะคืนส่วนที่เหลือให้เราเถอะนะคะ
พวกเธอรู้ไหม ว่าพี่ชายฉันเป็นใคร พี่ชายของฉัน เป็นถึงเจ้าของโรงงาน จะไล่พวกเธอออกเมื่อไหร่ก็ได้
ทำไงดีพี่ แค่นี้มันไม่พอใช้นะ <laughs> เราสองคนอยากจะเข้าไปร้องเรียนกับเจ้าของโรงงาน แต่มาคิดๆดูแล้ว เขาเป็นพี่น้องกัน ก็กลัวจะโดนไล่ออกนะคะ
ทำไมที่นี่ถึงได้เอาเปรียบพนักงานแบบนี้ แต่พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวผมจัดการให้
เรามีหวังแล้วพี่
ฮัลโหลครับคุณเล็ก
คุณคิง ผมขอยกเลิกออเดอร์ทั้งหมดที่ผมสั่งจากโรงงานของคุณ
อะไรนะครับคุณเล็ก ผมไปทำอะไรให้คุณไม่พอใจหรือเปล่า คุณเป็นลูกค้ารายใหญ่ของโรงงานผมนะครับ ถ้าคุณยกเลิกออเดอร์ตอนนี้ โรงงานผมต้องแย่แน่ๆ
เมื่อกี้ผมเจอพนักงานของคุณ เขาบอกว่าผู้จัดการหักเงินเดือนพวกเขา และเอาเงินไปซื้อกระเป๋าให้ตัวเอง แล้วผู้จัดการคนนี้บอกว่าพี่ชายเขาเป็นเจ้าของโรงงาน ก็เลยเที่ยวรังแกคนอื่นไปทั่ว
ไปเอ้ย คุณเล็กครับ ใจเย็นก่อนนะครับ อย่าเพิ่งโมโหเลยครับ เดี๋ยวผมจะรีบจัดการเรื่องนี้ให้นะครับคุณเล็ก อย่าเพิ่งโมโหเลยนะครับ
ผมให้เวลาคุณสิบนาที ถ้าไม่งั้น ผมจะกลับไปพร้อมเงินมัดจำและจะไม่สั่งของจากโรงงานคุณอีก
ครับครับครับคุณเล็ก ผมจะรีบจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยครับไอ้ไปเอ้ย
รอแป๊บนึงนะ
ครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ มันเป็นความผิดของฉันเอง เดี๋ยวฉันจะรีบจ่ายเงินที่เหลือให้พวกเขาเลยค่ะ
ไม่ต้องขอโทษผมหรอกครับ คนที่คุณควรขอโทษ คือพนักงานที่คุณเอาเปรียบเขา
ต้องขอโทษพวกเธอสองคนด้วยนะ อันนี้คือเงินที่ฉันหักจากพวกเธอไป
ขอบคุณค่ะ
ส่วนนี่คือเงินแทนคำขอโทษจากพี่ชายฉัน
ขอบคุณมากนะครับ
ถ้าคุณจะทำนิสัยแบบนี้ โรงงานของพี่ชายคุณ คงได้ปิดตัวลงเร็วๆนี้แน่ เงินแค่นี้ยังจะไปหักเขาอีก
ค่ะ ฉันไม่ทำแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับ เงินนี้ พวกคุณสมควรได้รับ ขอให้ลูกหายไวๆนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปเซ็นสัญญาออเดอร์ล็อตใหม่เลยไหมคะ พี่ชายฉันรออยู่ค่ะ
ต่อจากนี้ พวกคุณสองคนไม่ต้องทำงานที่นี่แล้ว ไปทำงานกับผมดีกว่า
ฮัลโหลครับคุณเล็ก
ฮัลโหลคุณคิง ผมขอยกเลิกออเดอร์ทั้งหมด
อะไรอะไรนะครับ คุณเล็ก คุณเล็ก โถ่เว้ย
เชิญครับ
คุณเล็ก คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคุณเล็ก คุณเล็ก อะไรวะเนี่ย ตายแน่ ฉันโดนพี่คิงด่าแน่ โอ๊ย